เกือบจะเป็นประเด็นหวยอลเวงอีกแล้วนะ คือต้องตามตัวให้เจอแหละนะครับเพราะว่าจับได้แล้วแหละว่าน่าจะเอาไปกรณีของตาอ้ายครับที่ถูกรางวัลข้างเคียงรางวัลที่
ค่ะ อืม ค่ะ
1 มูลค่า 100,000 บาทนะครับแล้วปรากฏว่าช่วงแรกเนี่ยมีรายงานข่าวว่าอสมในพื้นที่เนี่ยขโมยลอตเตอรี่สลากนี้ไป
อืม อืม
ตอนแรกอสมคนนี้เนี่ยที่ชื่อว่านางเลยเนี่ยไม่ยอมรับนะ
อา
แต่ว่าถูกต้นสังกัดเขาเค้นสอบ
ค่ะ
สุดท้ายยอมรับนะครับว่าเอาไปจริงๆ
อืม
แล้วก็จะเคลียร์กันวันนี้
ค่ะ
จะมาขอขมากันจะเคลียร์กันให้จบจะไม่ดำเนินคดีอะไรกันต่างๆนานา
อืม
นัดกันซะดิบดีเอ้าไม่มาซะอย่างนั้น
เทเลย
ใช่ไม่มาเพราะว่านักข่าวก็ไปรอด้วยเนี่ยนะครับเอาเรื่องนี้กันตามกันนะครับเพราะว่าหลังจากที่รู้ว่าตัวของอสมที่ชื่อว่านางเลยคนนี้เนี่ยตอนแรกยอมจะคืนลอตเตอรี่ให้กับตาอ้ายแล้วเนี่ยนะครับโอ้นักข่าวก็ดีใจแทนตาอ้ายเลยอ่ะ
อืม
ก็เลยไปพูดคุยกับตาอ้ายไปเปิดใจสักหน่อยเนี่ยนะครับว่าจะยังไง คือทางนักข่าวไปก็บอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาไปคุยกันหมดแล้ว แล้วประเด็นก็คือคุณตาเองก็บอกว่าไม่ได้ผิดคาดเลยเชื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่านางเลยคนนี้น่าจะเป็นคนเอาหวยไปจริงๆเพราะหลังจากที่ทราบว่าลอตเตอรี่เนี่ยถูกรางวัลใช่ไหมครับก็คือไม่มีคนอื่นแล้วที่รู้
อืม
ไม่มีคนอื่นแล้วที่รู้ว่าคุณตานั้นถูกลอตเตอรี่
เหมือนกับให้ผู้หญิงคนนี้ดูคนเดียวอะ
ให้เห็นแค่คนเดียว
เออ
แล้วถามว่าพอรู้ตัวว่าฝั่งนั้นเขายอมรับสารภาพมาแล้วเนี่ยยังไงคุณตายอมอโหสิกรรมให้นะครับในตอนแรกเพราะคุณตาเชื่อว่าโอ้ยังไงคนก็ผิดพลาดกันได้
อืม
ส่วนเงินที่ได้มาก็จะเก็บไว้รักษาตนเองก็อยากจะขอบคุณในเหล่าบรรดาสื่อมวลชนนะครับที่ตามเรื่องนี้เพราะมันเกือบจะเป็นหวยอลเวงไปแล้วด้วยนะเนี่ยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยสามารถตามให้ลอตเตอรี่นี้เนี่ยนำมาคืนเจ้าของได้สำเร็จแม้ว่าช่วงแรกอาจจะยากซะหน่อยแต่สุดท้ายก็ยังได้คืนนะครับ
ค่ะ
อ๋อสุดท้ายลุงได้หวยคืนแล้วเนาะ
ครับได้เลยก็คืนแล้ว
อ่าโอเคครับป่อโอเคก็
โอเคครับ
โอเคโอเคนะ
โอเคโอเค
อ๋อยังโอเคอยู่เนาะ
ครับก็มันมาคืนก็ดีนะเนี่ยพอไอ้ก็เฉยๆใช่ไหมมันมาคืนก็ มันก็เดินคดีมันนะพอไอ้จะได้มีอย่างอะไรนะ
อยากจะฝากอย่างถึงน้องเป็นก็ครับ
ก็ฟังอย่างฟัง ขอ เอาขี้กำเฮ้ยนะก็
บ่ต้องเป็นเวรเป็นกรรมกันเนาะ
ลงฟิตไปแล้วมันก็คืนได้ผิดได้คืนได้
ปออายกับพ่อพังอภัยเนาะ
หอบเหือไฟ
โอ้คุณตาใจดีจังเลยอ่ะเนี่ยครับทีนี้ลูกสาวของคุณตาอ้ายเนี่ยนะครับก็เปิดเผยบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขอำเภอเสริมงามกับผู้นำชุมชน
อืม
6-7 คนเลยนะ มากันที่บ้านเพื่อจะเจรจากับเรื่องราวที่เกิดขึ้นขอไกล่เกลี่ยแต่เจ้าตัวคนผิดที่เอาไปอ่ะนางเลยไม่ได้มาแล้วบอกว่าตอนนี้เนี่ยนางเลยยอมคืนหวยให้แล้วโดยจะนัดคืนต่อหน้าตำรวจสภ.เสริมงามเนี่ยนะครับในวันนี้ซึ่งทางครอบครัวเขาก็อโหสิกรรมให้พูดเหมือนคุณตาเลยบอกว่าคนเรามันผิดพลาดกันได้แต่มันก็ช้าเกินไปหน่อยไหมก็ไม่เข้าใจว่าเขายอมเอาอนาคตของเขาเนี่ยมาทิ้ง แค่เงินแค่นี้เองเหรอ
อืม
กลายเป็นว่าตอนนี้มันเป็นข่าวดังเนี่ยชื่อเสียงก็ป่นปี้กันไปหมดแล้วเนี่ยนะครับก็อยากจะฝากถึงฝั่งนั้นน่ะว่าจะทำอะไรก็คิดให้ยาวๆหน่อยซึ่งส่วนตัวเองก็ดีใจที่ได้ลอตเตอรี่คืนมาเพราะว่าตอนที่ออกรายการเนี่ยยังมีคนคอมเมนต์อยู่เลยว่าตัวของครอบครัวตาอ้ายเนี่ยสร้างเรื่องหรือเปล่า
อืม
อะไร
เรื่องอะ ถ้าไม่จริงพี่จะไม่พูด ถ้าพี่ไม่ถูกจริงเพราะพี่ไม่ซื้อจริงพี่จะไม่พูด อันนี้คือพี่ถูกจริงพี่ถึงกล้าตามเขาก็น่าจะสำนึกนะเห็นบอกว่าร้องไห้อะไรประมาณเนี้ย
อืม
จ้ะแต่ตัวพี่ก็ยังไม่ได้เจอเขาไง
ครับ
คือแค่หน่วยงานเขาแบบระดับหัวหน้าเขาแบบมาขอให้ก่อนได้เห็นได้จับว่าจริงๆเราถูกจริงนะ
อยากจะฝากอะไรถึงเลยบ้างไหม
ดีแล้วแหละ ที่ยังสำนึกต่อไปจะทำอะไรก็คิดเยอะๆคิดเยอะๆไม่ใช่เยอะอย่างเดียวนะคิดไกลๆแบบยาวๆว่าผลอะไรจะตามมาเนี่ยก็ครั้งนี้ก็คืออ่ะมันพลาดไปแล้วก็คือโอเค
คืออโหสิกรรมให้
เอาโหสิกรรม
ทีนี้วันนี้จับตากันใช่ไหมครับอย่างที่บอกไปว่าเขาจะมาเจอกันน่ะ
ค่ะ อืม
ตัวต้นเรื่องนะครับเขาจะมาขอขมาคุณตากันนักข่าวก็ไปรอตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยแหละครับไปรอที่บ้านของตาอ้ายอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็เจอกับตาอ้ายอีกรอบหนึ่งก็บอกว่าเมื่อคืนหลับฝันดีไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นส่วนเรื่องลอตเตอรี่อลเวงก็ถือว่าจบแล้วและหากนางเลยจะมาขอขมาก็ไม่ได้ติดอะไรให้อภัยเพราะว่าอย่างที่บอกคนเรามันผิดพลาดกันได้
โอเคอยู่ครับ ยังโอเคเนาะโอเคแล้วนะ
ทีนี้รอบหน้าหากซื้อลอตเตอรี่อีกเนี่ยก็จะจับเอารางวัลที่1ให้ได้เลย
รอบหน้าหวยออกอย่างครับ
โอ้โฮ
ไม่เอาแล้วรางวัลข้างเคียงเนี่ย
แต่คืนรับฝันดีครับ
นี่รางวัลข้างเคียงยังจะมีปัญหาเลยนะ
เออ
ได้รางวัลที่1เนี่ยจะยังไง
ค่ะ
นักข่าวก็เลยถามว่าเอางวดหน้าออกอะไร ตาอ้ายนี่หัวเราะเลยครับด้วยความอารมณ์ดี
แต่คืนรับฝันดีครับ
ฝันดีครับ
ฝันดีเนาะ
ครับ
บ่ฝันถึงหวยแล้วครับ
ผมฝันมาฝัน
บ่ฝันเลย
ผมฝันอย่างใดอย่างอื่นก็แล้ว
อ๋อรอบหน้าจะจับสักจับสลากคำสักหน่อยครับ
มันเอาแน่อย่าเอามันครบๆมันหาย
<laughs> รอบหน้าเอารางวัลที่หนึ่งเลยแหละ
ครับเอาที่หนึ่งเต็มๆเลย
อ๋อแต่วันนี้ก็ถ้าไปเลยเป็นมาขอขมาอย่างนี้ปตาก็จะฮับกะครับ
ก็ห้ามแม่ก็ห้าม
เจอพี่เดือนอีกรอบครับเช้าวันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆอยากให้นางเลยเนี่ยมาขอขมาพ่อก่อนเลยนะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาทำกับพ่อเนี่ยมันเกินไป แล้วเห็นว่าช่วง 10 โมงที่ผ่านมาเนี่ย จะเข้าไปที่สภ.เสริมงามเพื่อทำการรับมอบลอตเตอรี่จากนางเลยต่อหน้าตำรวจด้วยเขานัดกันไง
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะส่วนเรื่องคดีความก็ว่ากันไปแล้วก็หวังว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้จะเป็นบทเรียนกับฝั่งนั้น
อืม
อยากจะฝากบอกกับทุกคนว่าถ้าเกิดซื้อลอตเตอรี่แล้วเนี่ยซื้อกับคนขายที่เรารู้จักเพราะเวลามันเกิดเรื่องอะไรเขายืนยันได้
ค่ะ เออ
ว่าใครเป็นเจ้าของตัวจริง
ใช่ค่ะทีนี้ในระหว่างที่ตัวของคุณเดือนลูกสาวของตาอ้ายเนี่ยกำลังรอให้นางเลยคู่กรณีมาที่บ้านเพื่อมาขอขมาคุณตาอ้ายเนี่ยนะคะ
ครับ
ปรากฏว่าจู่ๆเนี่ยมีสายโทรศัพท์จากผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาโทรเข้ามาบอกว่า เหมือนกับตัวเองเนี่ยเป็นคนกลางที่จะไกล่เกลี่ยให้กับทั้งสองฝ่ายแล้วก็แจ้งบอกว่าตอนนี้ติดต่อนางเลยไม่ได้เลยนะ ที่ติดต่อไม่ได้เนี่ยเพราะน่าจะเป็นเพราะว่าเขากลัวว่ามีสื่อมาทำข่าวเยอะหรือเปล่ากลัวว่าเรื่องมันจะบานปลายแล้วก็เมื่อคืนเนี่ยก็ไม่คิดเลยว่าเรื่องจะหลุดไปถึงมือสื่อนะตอนนี้ก็เลยอยากจะขอเลื่อนการมอบลอตเตอรี่แล้วก็การขอขมาออกไปก่อนยังกำหนดวันไม่ได้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวจะขอประสานเข้ามาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เจอมันก็
เจอไหนก็
เจอเลยอะ
เจอไหน
เลยอะ
เออน้องโทรหาเจ้าน้องโทรหาแต่วันนี้น้องไลน์ไปแล้วแล้วเขามาอ่าน
เจ้า
เออวันนี้เขามาอ่านแต่น้องบอกเฮอปิดปีเนี่ยเขาไปพอละน้องกลัวเขาเครียดเนาะน้องเขากับหัวจะได้เขากับสองทุกคนเนาะ
อ๋อ กัน กันกัน กันนั่นนะกะกันนั่นนะกะ
น้องก็เลยว่า อันนี้ก็เลยว่าขอเลื่อนเดือนไปก่อนถ้าได้ความจะได้เนี่ยเดี๋ยวน้องจะโทรหาพี่เดือนกันเจ้า
เจ้า
พี่เดือนก็เลยเปิดใจอีกรอบหนึ่งบอกว่าตนเองเนี่ยเข้าใจหัวอกของนางเลยอสมนะคงจะเครียดมากแหละแต่สำหรับตอนนี้ตนเองก็ขอเป็นกำลังให้กับฝั่งอสมว่าอย่าไปคิดมากสิ่งที่มันพลาดไปแล้วมันย้อนกลับมาไม่ได้แต่ส่วนตัวเนี่ยให้อภัยนะแต่ในเรื่องของกฎหมายเนี่ยคดีเรื่องของการลักทรัพย์อ่ะมันยอมความไม่ได้อ่ะ
โอ้ยมันยอมความไม่ได้ไง
ตัวเดียวกลับมาอย่าเลยเอ้ย เปิ้นอภัยให้ตัวแล้ว
ครับวันนี้ก็คือเท่ากับว่าที่โรงพักก็จะไม่ได้ไปใช่ไหมครับวันนี้มีการ
จะมาสู้คดี ไม่ค่ะไม่เขาบอกว่าไม่ได้ไป
โรงพักไม่ได้ไป
ใช่
แล้วก็ส่วนการขอขมาแล้วครับพี่
เขาบอกเดี๋ยวเขาติดต่อมาอีกทีนึง
อ๋อคืออาจจะวันนี้คือติดต่อเลยไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้หลังจากที่มีการให้สัมภาษณ์กันเสร็จเนี่ยนะคะปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนี่คนขายหวยค่ะ
มาได้ถูกจังหวะเหลือเกิน
มาที่บ้านของตาอ้ายพอดีเลยมาขายหวยให้กับตาอ้ายอีกนะตาอ้ายก็ยังสุ่มจับหวย หนึ่งใบนี่แล้วปรากฏว่ายังสุ่มจับหวยให้กับนักข่าวอีกหลายใบด้วยนะ
อุ้ยเลขอะไรอ่ะตะกี้ดูไม่ทัน
เนี่ย โอ้ไม่รู้สิลองส่องดู <laughs> คือถ้าถูกขึ้นมาจะเป็นหวยอลเวงไหมอ่ะ
นั่นน่ะสิคือกำลังคุยกันใช่ไหมว่าสรุปแล้วหยิบให้เนี่ย
ใช่ไหม
หยิบให้นักข่าวเป็นของใครใช่ไหมก็คุณตาหยิบให้อ่ะ
ต้องเป็นของใครต้องเป็นของใคร
คุณตาหยิบให้แล้วถ้าเกิดแบบ
แต่เจ้าของคือนักข่าวสมมุตินะแล้วมันถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าเราถืออยู่ในมือถูกแล้วคุณตาจะมาแบบทวงแบบเฮ้ยตาหยิบให้ไม่ได้นะ
แต่ไม่หรอกคุณตาเป็นคนใจดีดูทรงแล้วใจดีนี่ขนาดโดนขโมยลอตเตอรี่ไปนะยังโอโหสิกรรมให้เลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่โอ้ โหเป็นเรานี่โมโหตายเลยอะเนี่ย เนี่ยครับก็อ่ะมอบโชคกันไปใช่ไหมเดี๋ยวรอลุ้นกันอีกงวดหนึ่งวันที่16 กรกฎาคมทีนี้ของจริงอ่ะไอตัวเจ้าปัญหาไอเลขข้างเคียงที่หายไปอ่ะก็ต้องเอาคืนมานะเพราะต้องไปขึ้นเงินไงคุณผู้ชมคือลอตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ทางสภ.นะครับก็มีความเคลื่อนไหวที่ทางด้านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสต.ท่าโป่งนางสาวบุษรินเพชรตาเนี่ยเข้าไปพบกับพนักงานสอบสวนสภ.เสริมงามอำเภอเสริมงามที่จังหวัดลำปางแล้วก็นำสลากกินแบ่งรัฐบาลที่นางเลยขโมยไปเนี่ยจากคุณตาอ้ายที่ถูกรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1งวดประจำวันที่1กรกฎาคมที่ผ่านมาก็คือหมายเลข
ค่ะ 16 ไอใบนั้นใช่ไหม ค่ะ
504 งวดที่ 26 ชุดที่ 9 จำนวน 1 ใบเนี่ยนะครับซึ่งเป็นของกลางแล้วก็เป็นหลักฐานทางคดีเนี้ย
ค่ะ
มามอบให้กับพนักงานสอบสวนได้เก็บรักษาเอาไว้
คืออันนี้เป็นใบที่ถูกรางวัลใช่ไหมแต่สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1เนี่ยที่ถูกรางวัลที่1ก็คือ434503
ใช่ เป็นเลข
รางวัลที่1อ่ะ
ข้างเคียงอ่ะ
แต่อันนี้เป็นของคุณลุงอ่ะของคุณตาเป็นแบบรางวัลข้างเคียง
ใช่ ก็เงินรางวัล 100,000 บาทไงเพราะว่ารางวัลที่ 1มันเท่าไหร่นะ
6 ล้าน
เนี่ยทีนี้พอเอามามอบเสร็จปุ๊บก็ต้องมีการส่งมอบอะไรกันใช่ไหมครับทางผอ.โรงพยาบาลสต.ก็บอกว่าหลังจากที่ได้ไปเจอกับนางเลยที่เอาไปขโมยลอตเตอรี่เขามาเนี่ยจากการสังเกตก็พบว่าเขายังมีความวิตกกังวลอยู่บ้างยังมีความเครียดอยู่เพราะตอนนี้มันเป็นข่าวดังทั่วประเทศไปแล้วแล้วหลังจากนี้ก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแลสภาพจิตใจด้วยนะครับเพราะกลัวว่าจะคิดมากเกินไปและมีการแจ้งให้นางเลยเนี่ยไปพบกับพนักงานสอบสวนสภ.เสริมงามตามหมายเรียกด้วยนะเพราะว่ามันเป็นคดีแล้วไง
ค่ะ
และตอนนี้ติดต่อมาได้ไหมครับปิดเลยอ่ะ
อ๋อติดต่อได้ค่ะ แต่ว่าเปิ่นบ่พร้อมเจ้า
อ๋อ บอกพร้อมจะมานะครับเนาะ
เจ้า
อ๋อ
ก็เลยเป็นตัวแทนที่จะเพราะเป็นหัวหน้าหน่วยงานเปิ่นอะเนาะก็เลย
อ๋อเป็นหัวหน้า
ค่ะ ก็เลยเป็นตัวแทนนะคะเนาะ
ครับผม
เพื่อมาหมอบให้ เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เนี่ยแหละครับก็เจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริงก็ชื่นใจนะเอาจริงๆ
ค่ะ